นี้สรุปคือกรรมมันตามทันนะครับ ก็คือกะว่าจะแกล้งมันนะครับ ก็คือ กลับมาก็ได้ยกของขึ้นห้องเหมือนเดิมนะครับ อืม สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิวธีร์ official นะครับทุกคนก็ดูสิวขึ้น ทุกคนก็คือนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือนิวนะครับมาซื้อของใช้เข้าคอนโดใหม่นะครับ ก็ซื้อพวกพัดลมอะไรเงี้ยครับ และนิวอ่ะก็เลยให้ทีนะครับ เอ่อนั่งแท็กซี่กลับนะครับ ทุกคนแล้วคือทีอ่ะเอาเอาใบที่จอดรถอ่ะเอาใบที่จอดรถไปด้วยนะครับ แล้วนิวก็กลับไม่ได้นะครับ แล้วนิวก็เลยถามว่าเอออยู่ไหนทำไมเมื่อกี้ไม่เอาบัตรให้เอองงไหมทำไมไม่เอาบัตรให้คลิปนี้นะครับนิวก็เลยจะแกล้งนางนะครับ ทุกคนกดไลค์ แกล้งโดยการให้นางติดต่อนิวไม่ได้นะครับ ทุกคนนะนิวก็จะเปิดโหมดเครื่องบินไว้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็คือ คลิปนี้ก็คืออาจจะหนีนะครับแต่ไม่ตอบด้วยนะครับ ทุกคน โอเค จอดรถไว้เนี่ยจอดรถที่นี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวนิวจะนั่งแท็กซี่กลับห้องนะครับ ทุกคนนะ นะครับ แต่ว่านู่นแหละกลับดึกๆนะครับ แล้วก็จอดรถไว้นี่แหละเสียห้าร้อยนะครับ ยอมใจเสียแค่ห้าร้อยเองนะครับ ทุกคนโอเค หาอะไรกินแป๊บ ล่าสุดคือยังไม่ได้ของกินเลย ไม่ต้องสงสารเหนียงกูนะจะบอกให้ นะครับ มันก็จะสั่นๆนะครับ เพราะว่านิวไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปไง ช่างแม่งนะครับ ใครบอก แบบมีการว่า เออเออเออบอกว่า จะให้รอก่อนคือออกไปนานแล้วทางทางที่ตอนแยกกันนะทุกคนมันจะบอกว่า เอ้ย นี่นะที่จอดรถมาเอาก่อนอะไรเงี้ย ไม่บอก เออ ไม่บอกก็ไม่ต้องคุยแค่นี้แหละ โอ้ยไม่ คือแบบจริงๆอ่ะมันน่าจะบอกนิวไงทุกคน เรื่องของมัน หาอะไรกินดีกว่า ไปหาอะไรกินที่ท็อปดีกว่า ทุกคนสรุปคือยังไม่ได้ของกินนะครับ ก็มันคือเซ็นทรัลมันก็จะปิดแล้วแล้วมันก็ไม่ค่อยมีของกินนะครับทุกคน เฮ้ยเซ็ง จะเปิดสัญญาณดีไหมนะ คิดไม่ออก ใครบอกให้ไม่เอาไว้ให้เราเอง แล้วแต่ ติดต่อนิวไม่ได้ก็กลับมาหานิวไม่ได้เพราะว่าทีไม่ได้เอาตังไปนะครับนิวให้ตังไปแค่ค่าแท็กซี่เฉยๆนะครับ มีตังไปแต่ไม่มีตังมานะครับ และนิวก็มีตังแต่ว่านิวไปไม่ได้นะครับ นอกจากนิวนั่งแท็กซี่ไปนะครับ ก็คือยังไม่นั่งแท็กซี่ไปนะครับ เพราะว่าคืนนี้นะครับนิวว่านิวจะจอดรถไว้ในเซ็นทรัล เสียห้าร้อยนะครับทุกคนหรือว่าอาจจะเอากลับก็ไม่รู้เหมือนกันดูก่อน เดี๋ยวรอดูทีนะครับ ว่านางทำไง ทุกคนคือนิวเปิดเน็ตแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็ ก็คือตึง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  นะครับก็คือนิวเปิดเน็ตแล้วใช่ไหมแล้วทีก็ทักมาแบบว่า อยู่ไหนอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวนิวจะขึ้นให้ดูนะครับทุกคนก็คือนิวเปิดเน็ตแล้วนะครับมันก็ทักมานะครับทุกคนแต่ว่านิวก็ ตอบว่าอยู่โรงแรมนะครับทุกคน <laughs> ตอบว่าอยู่โรงแรม โอเคโอเคเดี๋ยวดูนางก่อนว่านางพิมพ์มาว่าอะไร แย่แล้วแหละกูสงสัยต้องกลับแล้วนะครับทุกคนก็คือตึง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 ทีทั้งมาบอกว่าขึ้นห้องไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีคีย์การ์ดนะครับก็คือคีย์การ์ดคอนโดอยู่กับนิว นะครับคีย์การ์ดคอนโดอยู่กับนิวทีขึ้นห้องไม่ได้นะครับทุกคน สรุปคือกูต้องกลับไปใช่ป่ะแล้วกูก็นั่งแท็กซี่มานี่อีกใช่ป่ะ ปัญหาเยอะอ่ะโอ้ปวดหัวว่ะ สรุปก็คือต้องกลับคอนโดนะครับจอดรถไว้ที่นี่นะครับเนื่องจากว่า เอารถไม่ได้นะครับนั่งกลับ เอารถกลับไม่ได้รถจอดอยู่เซ็นทรัล นะครับ แล้วทีก็ขึ้นห้องไม่ได้นะครับนิวต้องเอาคีย์การ์ดไปเปิดให้มันแล้วมันก็ควายจริงๆเลยเนาะเสียหลายรอบอะ ไม่รู้จะด่ามันเป็นภาษาอะไรอะ งง คลิปอะรอหน่อยนะเข้าใจปะคนตัดต่อเขาแบบ พยายามสุดๆแล้วตัดต่อให้เร็วที่สุดแล้ว โอเคครับ โอเคครับทุกคน ถึงคอนโดแล้ว เดี๋ยวดูนางนะ เดี๋ยวดูนางนะทุกคน จะเอ๋ ติงติงอ่ะติงติงเข้ามาแล้วไง เป็นไรงอนเขาเหรอ โอ้ไม่ร้อง นี่ไงเขามาอะไรเงี้ยก็เขามาช้านิดเดียวเอง
ยุงกัด
โอ้ยุงกัดหนูไป ไปเอาเงินเก็บในกระเป๋าไป โดนแล้ว ฮาตอรี่ ล่าสุดนะครับ ว่าจะแกล้งนาง กำตามดันนะครับทุกคน เออได้หรือยัง เออเขางอนเขานั่งร้องไห้ เขานั่งงอนเขานั่งร้องไห้ เอาเปิดดิ เขางอนเขานั่งร้องไห้นะครับทุกคนเติม อ่ะ งอนเหรอ งอนเขาเหรอ อ่ะแล้วเธอจะกลับไปไงเนี่ยอ่ะ
นั่งไง
นั่งแก๊ปกลับอีก นั่งแก๊ปกลับอีกนะเสียตังค์อีก
ใครบอกให้เธอรีบ
ใครบอกให้เธอรีบล่ะเธออะไร
เธอแหละ
เธอนั่นแหละ
อยู่ตรงเลย
อะไร อีสัตว์ ถ้าเธอบอกเขาว่าแบบเอออันลืมมานี้นะเธอก็ยื่นให้เขาแค่นี้เอง เธออะโง่ โง่ ถือไปเลยแหน่ตกเลยถือเลย ถือ <laughs> เข้ามา คือเมื่อกี้มันจะตกทุกคน ที่เขากำลังจะยกจะถีบมึงเนี่ยตอนเนี้ยมึงทำไมไม่บอกกู ทำไมไม่บอกกู หืมหืมหืม เร็ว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 ลีลาร้อน เห็นปะ มันเก็บไว้นะทุกคนแต่มันไม่บอกอ่ะคือนิวก็ออกไปส่งมันอยู่ข้างหน้านะตอนมันออกมาไปส่งมันขึ้นรถนะแต่มันไม่บอกไง
มันรีบไงรถยังไม่มามันไปละ
แล้วมึงรีบอะไร ทำไมอ้าวทำไมเธอไม่ทักแชทบอกเขาอ่ะ
เขาเขา ตอนเธอบอกเขาเขาเขาเพิ่งจับดู
จับอะไร
อืม
เออ เอาถ้ากูยืนอยู่ตรงนั้นนานๆมึงจะให้กูไง เออ แปลกนะมึง สรุปก็คือเมื่อกี้ไปเซ็นทรัลมานะครับนั่นแหละได้พัดลมมาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้เอ่ม ที่ใส่จาน แค่นี้แหละสองอย่างพันกว่าบาท นะครับทุกคนพอเหนื่อย นะครับเดี๋ยวต้องกลับไปเซ็นทรัลอีก นั่งแท็กซี่อีกนะครับแล้วก็คืนนี้ไปขนของอีกนั่งแท็กซี่อีกนะครับหมดเยอะๆนะครับหมดรัวๆนะครับ นะ โอเคใครชอบวีนี้ก็พอแล้ววันนี้สรุปคือกรรมมันตามทันนะครับก็คือกะว่าจะแกล้งมันนะครับก็คือ กลับมาก็ได้ยกของขึ้นห้องเหมือนเดิมนะครับอืม จบแค่นี้ แล้วมันก็
เปิดทำไมจะไปไม่ใช่หรอ
หืม กระเดะอะ
เออกระเดะอ่ะฮิวจะเปิดเองอุ้ยจะออกไปไม่ใช่หรอคิดตัวเองอุ้ยเขามาเปิดไฟกู
ทำไมเธอเป็นคนกระเดะอย่างเงี้ย ฮะ งั้นเลยทำใหม่ดิ อ่ะกดหนึ่ง <laughs> ทุกคนนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะครับแล้วก็กดอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอัดนะครับ จุบรักทุกคนเจอกันคลิปใหม่ อืมมึง